สวัสดีครับร้าน O-Power นะครับหรือว่าเพจ O-Zone นะครับวันนี้จะมาแนะนำ ปรีแอม 9 แบนด์นะครับ Impossible นะครับเป็น ปรีแอม ค้างสต็อกนะครับ เอาลดราคากันพิเศษนะครับ เหลือกันก็ไม่กี่ร้อยบาทนะครับ จากพันกว่าบาทนะครับ เราแจ้งราคาเลยนะครับเหลือราคาเพียงแค่650 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ก็ต้องให้ไวนะครับเพราะว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดครับเราเดี๋ยวลองฟังเสียงดูให้ดีนะครับว่า เสียงดีครับ แรงดีกลางแหลมคือใครชอบปรับเยอะๆไล่ความถี่แบบเยอะๆ9แบนด์นะครับต้องตัวนี้เลยครับ ก็เรียกว่าคุ้มราคาครับจากพันกว่าบาทเหลือเพียง650 บาทนะครับ ราคานี้ก็ต้องให้ไวนะครับ นี่ครับเริ่มต้นนะครับ จากความถี่แล้วนะครับ อันนี้ครับ นี่ครับเสียงแหลมนะครับนี่ครับ นี่ครับเสียงแหลมนะครับ นี่ครับ ต่อมา volume ต่อมานะครับ นี่ครับ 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 ถัดมาเลยครับ นี่ครับ ถัดมานะครับ นี่ครับ ใช้งานได้จริงครับรวมเป็นลูกคอนะครับลูกคอนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ถ้าเริ่มอันนี้จะไม่ค่อยได้ยินแล้วเป็นความเบสครับ เป็นเบสนะครับ นี่ครับ นี่เป็นเบสครับ อันนี้เป็นเบสแล้วพวกนี้เป็นเบสแล้วจะไม่ค่อยได้ยินนะครับนี่ sub นะครับ sub นี่ sub เนี่ยนี่ครับ sub นะครับ นี่ครับ sub ก็ ไล่ความถี่ได้จริงทุก volume ครับมี9 band ใช้ได้ครบเลยนะครับ ใครอยากได้ ปรีแอม 9 แบนด์แบบชอบไล่ความถี่เยอะนะครับนี่ครับ9 แบนด์นะครับเอาลดราคาพิเศษนะครับจากพันกว่าบาทเหลือเพียง650 บาทนะครับเป็น ปรีแอม ค้างสต็อกนะครับ แล้วก็เรามาฝาก แอม2 channel ครับรุ่นนี้ครับขับ sub 10 นิ้วโครงปั๊มได้1คู่นะครับ หรือขับกลางแหลมกลาง8 นิ้วอย่างเงี้ย6 นิ้ว8 นิ้วนะได้4ดอกนะครับ สามารถขับได้ถึง4ดอกนะครับแรงๆเลยนะครับ ของคิวนะครับเป็นแอมค้างสต็อกนะครับเอามาลดราคานะครับ เหลือเพียง ตัวนี้รับเองก็850 บาท ลดราคานะครับจะค่าจะส่ง100เดียวนะครับเหลือ950 บาทนะครับ ส่วน PM มีค่าจะส่ง80 บาทนะครับเก็บปลายทางนะครับ เหลือเพียง เก็บปลายทางเหลือเพียง730 บาทนะครับแต่ถ้าโอนก็700 บาท อันนี้โอนก่อน900 บาทนะครับแอมนะครับโอนก่อน900 บาทเก็บปลายทาง950 บาทนะครับ เอาลดราคานะครับแอมตัวนี้ก็กำลังแรงครับ sub เดี๋ยวผมเล้ง sub ดู นะครับ นี่ครับ ขับ sub ได้ครับกลางแหลมได้ครับ เป็นแอม2 channel นะครับอันนี้เป็น2 channel นะครับ ขับ sub นี่เนื้อเบสดีมากนะครับเพราะเป็น class AB นะครับแล้วก็ขับกลางนี้แบบ2 channel นี้ขับถ้าขับ4ดอกก็เรียกว่าแรงกว่า4 channel ในราคาเท่าๆกันนะครับอ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นี่ครับ preamp 9 แบนด์นะครับ Impossible นะครับลดราคากันพิเศษนะครับ ใครชอบก็จัดให้ไวนะครับ ส่วนลำโพงชุดนี้ก็ลำโพงอันนี้ใช้ PA ได้ครับ ใช้ฟังที่บ้านนะครับคู่หนึ่งก็1,000 กว่าบาทนะครับราคาดูใต้โพสต์อีกทีนะครับ เป็นทรงลูกทรงคางหมูนะครับ หน้าตะแกรงเหล็กนะครับอ่ะก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับมีสินค้าดีๆเราก็มาเสนอเรื่อยๆกันครับครับสวัสดีครับ